ฝรั่งป๊อกป๊อก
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 ฝรั่งป๊อกป๊อก หัว ฝรั่งป๊อกป๊อก
ฝรั่งป๊อกป๊อก
สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน
ตอนนี้เราถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้มาดู งานแสงสีเสียงที่ทางเทศบาลเพชรบูรณ์จัดงาน ตอนนี้เป็นการรำอวยพร
ตอนนี้มีนาอยู่ที่เทศกาลของวัดที่เพชรบุรีนะคะ คือว่าแต่ก่อนมีนาไปแค่เอ่อ ไปแค่งานเล็กๆเทศกาลเล็กๆที่วัดเช่นเข้าพรรษาก็เวียนเทียนอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรมากแต่รู้สึกว่า รู้สึกว่าเทศกาลนี้ มันยิ่งใหญ่มันมีเยอะมากแล้วก็มันมีการแสดงด้วยที่เขาใส่ใจกันมาก ตอนนี้มีนาเดินออกจากที่ข้างหลังแล้วที่งานที่การแสดงแสงสีเสียงนะคะแล้วที่เยอรมันถ้ามีเทศกาลมันก็เป็นเทศกาลเบียร์ที่เขา มารวมตัวกันแล้วก็กินเบียร์กัน ขวดแก้วใหญ่มากเลยนะคะแต่ว่าที่นี่มันก็แตกต่างกันเพราะว่าที่นี่มันใส่ใจในศาสนาด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ดึกแล้วมีนาก็กลับโฮมสเตย์ก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนอนก่อนดีกว่าเพราะว่าพรุ่งนี้มันจะมีกิจกรรมเยอะแยะไปหมดนะคะ ก่อนตัวกันนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ Guten Morgen นี่มีนาเองนะคะ วันนี้เราจะขึ้นที่ภูเขาทับเบิกอ่ะ วันนี้ก็เลยตื่นเช้าตีห้านะคะ แล้วก็พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น ก็เลยหวังว่าที่ข้างบนเราจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น เมื่อคืนก็หลับสบายดี มันหนาวดี อากาศมันมันเย็นสบายนะคะ แต่ว่าหลับสั้นมากเพราะว่ากลับจากเทศกาลเมื่อวานประมาณเที่ยงคืน แล้วก็วันนี้ก็ตื่นประมาณ ตีสี่ครึ่งนะคะ ก็เหนื่อยนิดนึง แต่ว่าตั้งใจที่จะพาไปเที่ยวมากนะคะ
ตื่นเถิดสามวัยดวงใจของพี่ รุ่งสางสว่างแล้วนี่ตื่นเถิดคนดีอย่ามัวนิทรา พี่แบกคันไถ ไล่ควายไปสู่ท้องนา น้องจงหุงข้าวคอยท่า กลับมาแล้วจะ
อาตอนนี้ถึงไหนแล้วอะคะ
ถึงภูทับเบิกแล้วตรงนี้นี่เป็นเขตปลูกกระหล่ำของชาวม้งทางเข้าหมู่บ้านภูทับเบิกนะครับ
อ่าตอนนี้ถึงสูงสุดของภูทับเบิกแล้วมันหนาวมากเลยนะคะแต่ว่ามันสวยอากาศมันดีมีหมอกมี พระอาทิตย์ที่กำลังจะขึ้นมันขึ้นถึงระดับหนึ่งแล้วแต่มันก็ยังหนาวมากเพราะว่ายังเช้ามากนะคะ
หนาวแล้วหนาวแล้วหนาวแล้วแก้วตาพี่อยู่ไหนพี่จ๋านัดไว้จงอย่าลืมเหมือนว่า เดือนสิบสองบอกน้องมาขอแต่งเป็ดย่างไฟแดงพี่อย่าลืมเชียวนะ น้องยังคอยคอยพี่
พี่แม็กทีนี้เขาปลูกผักอะไรคะ
ครับ ที่นี่ส่วนใหญ่จะปลูก กะหล่ำปลูกกะหล่ำนะครับแล้วระหว่างช่องช่อง
กะหล่ำ ค่ะ
ช่องกะหล่ำนี่เขาก็จะโรยผักชีไว้นะครับ
ค่ะ
โรยผักชีไว้
อ๋อสองอย่างเลย
ขายได้สองอย่างนะครับ พอหมดหน้าฝนหลังกะหล่ำก็จะเป็นที่ไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวกางเต็นท์
หนาวแล้วหนาวแล้วหนาวแล้วแก้วตาพี่อยู่ไหนพี่จ๋านัดไว้จงอย่าลืมเหมือนว่า เดือนสิบสองบอกน้องมาขอแต่งเป็ดย่างไฟแดงพี่อย่าลืมเชียวนะ น้องยังคอยคอยพี่อยู่ทุกเวลา ขอแต่พี่จงอย่าลืมคำสัญญานี่หนาวแล้วนะ พี่จ๋าอยู่ไหน
สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน
ปตทพลังที่ยั่งยืน
ร่วมสนับสนุนโดย ที โอ ที เชื่อมความสำเร็จสำหรับทุกกลุ่มธุรกิจด้วยบริการที่ครบวงจร
สวัสดีที่รักจำใจเอ่ยลา อย่างอาวรณ์ สวัสดีที่รัก ขอลาก่อนอย่าด่วนร้อนใจ จากกันครั้งนี้ ลาด้วยดี คงต้องมีวันพบกันใหม่ ใจฉันยังมอบให้ฝากไว้กับเธอ สวัสดีที่รัก นาน
Boom, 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 ba-dum, ba-dum, boom, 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 ba-dum, ba-dum, boom.